Insight News เจาะลึกข่าวสารสาระรอบตัว สวัสดีค่ะ นี่คือ insight News ธนาธรร่วมเสวนาเวทีอนาคตรัฐสวัสดิการในไทย ชี้ไม่ใช่แค่เป็นไปได้ แต่จำเป็นต้องมี รองรับสังคมสูงวัย ลดความเหลื่อมล้ำ ป้องกันการฉุดรั้งพัฒนาประเทศ ลั่นเลือกตั้งครั้งหน้าโอกาสเริ่มต้นสร้างรัฐสวัสดิการ ชวนภาคประชาสังคม กดดันพรรคการเมืองให้สัตยาบัน เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ ประธานคณะก้าวหน้า ร่วมวงเสวนา แปด ปีสวัสดิการสังคมไทยภาคใต้ ระบอบประยุทธ์กับอนาคตรัฐสวัสดิการ อนาคตประชาธิปไตยไทย ที่จัดขึ้นโดยเครือข่ายวีแฟร์โดยนายธนาธรได้เริ่มต้นด้วยการแสดงให้เห็นถึงระดับความรุนแรงของความเหลื่อมล้ำในประเทศไทย ชี้ให้เห็นว่าในขณะที่ประชากร หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สุดท้ายของประเทศมีรายได้เฉลี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบเก้า บาทต่อเดือน ประชากร หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ตรงกลางมีรายได้เฉลี่ยต่อเดือนอยู่ที่ หกพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด บาทต่อเดือน ส่วนประชากร หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สุดท้ายมีรายได้เฉลี่ยอยู่ที่ สามหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทต่อเดือน ไม่นับ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ส่วนบนสุดที่มีรายได้หลักล้านบาทต่อเดือน นายธนาธรระบุว่าจึงเป็นเรื่องที่น่าตกใจว่าประชาชนไทยส่วนใหญ่ของประเทศนี้ถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ มีรายได้น้อยกว่า สามหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทต่อเดือน ซึ่งไม่เพียงพอต่อการมีคุณภาพชีวิตที่ดีได้ ความเหลื่อมล้ำในประเทศไทยมีความรุนแรงเป็นอย่างมาก และหากความเหลื่อมล้ำยังเป็นเช่นนี้ต่อไปเรื่อยๆ เช่นนี้จะฉุดรั้งพลังความก้าวหน้าของประเทศไปจนหมดสิ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อประเทศไทยกำลังเข้าสู่สังคมสูงวัย อนาคตของสังคมไทยจะกลายเป็นสังคมที่คนหนุ่มสาวเต็มไปด้วยความกังวลในชีวิต ต้องดูแลคนสูงวัยมากขึ้น การจัดสรรรัฐสวัสดิการให้แก่ประชาชนเพื่อบรรเทาสถานการณ์จึงเป็นเรื่องที่มีความจำเป็นอย่างยิ่ง โดยเฉพาะการเพิ่มเบี้ยผู้สูงอายุให้เป็น สามพัน บาทต่อเดือน ซึ่งพวกเราทั้งอนาคตใหม่ ก้าวหน้าและก้าวไกล มองว่าเป็นเรื่องที่เป็นไปได้ โดยไม่เป็นภาระทางการคลัง นั่นคือใช้การเพิ่มแบบขั้นบันไดจาก หกร้อย บาท เป็น หนึ่งพัน บาทต่อเดือนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพิ่มไปเรื่อยๆ จนเป็นเดือนละ สามพัน บาทต่อเดือนในปี สองพันห้า ร้อยเจ็ดสิบ โดยทำไปพร้อมกับการปฏิรูประบบการหารายได้และภาษีต่างๆของรัฐ ทุกคนจำเป็นต้องตระหนักด้วยว่ารัฐสวัสดิการและประชาธิปไตยเป็นเรื่องเดียวกัน เพราะอำนาจในการจัดสรรทรัพยากรและงบประมาณล้วนแต่เป็นอำนาจของรัฐทั้งสิ้น หากที่มาของอำนาจในรัฐธรรมนูญไม่เป็นประชาธิปไตย อำนาจไม่ได้เป็นของประชาชน การจัดสรรทรัพยากรจะไม่เป็นไปเพื่อประชาชนดังนั้นการเลือกตั้งครั้งหน้าจะเป็นช่วงเวลาสำคัญที่เราจะสามารถผลักดันรัฐสวัสดิการให้เกิดขึ้นได้ด้วยพลังประชาชนและการกดดันต่อพรรคการเมืองให้ทำสัญญาให้สัตยาบันกับประชาชนว่าจะผลักดันให้เกิดรัฐสวัสดิการขึ้นในประเทศไทยให้ได้ในอนาคต ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากกรุงเทพธุรกิจ อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ได้นะคะ สวัสดีค่ะ